เราจะเฉลิมฉลองในล่าท้าผีเราปราบผีมาได้หลายบ้านเหลือเกิน อ้าวใช่ น้ำมันต์ไว้ก่อนนะ เฮ้ย อ้าวตอนนี้เนี่ยฉันขับรถมาที่วัดร้างแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมียานเฮี้ยนอยู่ แถมในวัดเต็มไปด้วยไผ่เราจะได้ยินเสียงลูกของไม้ไผ่นะคะดังกุ๊กกิ๊ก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 ตลอดเวลา และผีอาจจะใช้จังหวะนั้นในการมาหลอกเราก็ได้
อะไรวะนะ
มุกอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฉันจะเอาที่สแกนไป แล้วก็จากคนหนึ่งถือไฟฉายได้ไหม
ได้ครับ
ปางมีไฟฉายขนาดใหญ่ไหมปาง นี่แททูอ่านี่นี่นี่
แต่ว่าหนูมีปืนนะ
ปางเอา power นี่คือสุดยอดไฟฉาย ลองฉายไป เอาของดีๆเข้าสู่ร่างกายอ่ะ จะไปโดดไปเลย
เริ่มโดนแล้ว
นี่คือสำรวมแล้วเหรอเนี่ย
สำรวมสำรวม
มันก็ไม่ได้มืดมากนะเจ๊แป้ง เหมือนกับว่าในนี้ก็ยังมีไฟอยู่นะเนี่ย
ใช่นะครับ
มันมีไฟแต่ว่าเราต้องเดินไปแถวแถวหลังวัดด้วย นี่นี่นี่เหมือนของญี่ปุ่นของจริงเลยอ่ะ เขาจะมีแท่น